สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสามหน่อ Channel วันนี้เรามาอยู่ที่วัดรางหมันนะครับ เราจะมาอยู่ในพิธี หล่อพระ หลวงพ่อเพชรขนาดหนึ่งร้อยเก้านิ้วนะครับ
ได้สาธุทองเงินทองไหลมาและชาดีติ ญาติโยมทุกคนที่มาแล้ว นะทำบุญอธิษฐานให้ลูก
วันนี้จะเป็นพิธีหล่อพระหลวงพ่อเพชรนะครับ
เรามาที่สตินั้นเรา เรามาทำให้ทุกคน ได้พบกับสิ่งที่ดีของชีวิต สวรรค์มีสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล นรกมีแปด เมื่อเดือนที่แล้ว อาตมาทำขันธ์ห้าที่อำเภอบ่อพลอย บวชลูกเจ้าของฟาร์มไก่ โยมของพี่ของพ่อกำนันเสีย สา ธุ ที่ได้คุ้มครอง ประเทศ
เมื่อหลวงปู่จะอยู่ตอนนี้แหละ
เอ้ย